สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อเสียงและยังคงถูกใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างต่อเนื่องนั่นคือ SA-11 Gadfly หรือที่รู้จักกันในชื่อ เก้า เค สามเจ็ด Buk ขีปนาวุธนำวิถีที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยทางอากาศทั้งจากเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ไปจนถึงขีปนาวุธร่อนต่างๆเราจะมาดูกันว่าความสามารถของมันเป็นอย่างไร และราคาปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่เท่าไหร่ SA-11 Gadfly ถือกำเนิดจากสหภาพโซเวียตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่ระบบ สอง เค สิบสอง ครับที่เริ่มล้าสมัยจุดเด่นของระบบนี้คือการมีความสามารถในการติดตามเป้าหมายและยิงทำลายด้วยความแม่นยำสูงตัวขีปนาวุธมีระยะยิงประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร และสามารถยิงเป้าหมายที่ระดับความสูงได้ตั้งแต่ สิบห้า เมตร ไปจนถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ถือว่าเป็นขีปนาวุธระยะกลางที่ครอบคลุมการป้องกันภัยในระดับกว้างมาก ระบบ SA-11 ประกอบไปด้วยยานยิงแบบติดตั้งบนแชสซีของรถสายพาน ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวในทุกภูมิประเทศ ตัวรถยิงหนึ่งคันสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้ สี่ ลูกโดยใช้เรดาร์ควบคุมการยิงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันจุดแข็งของระบบนี้คือสามารถทำงานได้แบบกึ่งอัตโนมัติ ทั้งการตรวจจับการล็อกเป้าหมายและการยิงทำให้มีความเร็วในการตอบสนองต่อภัยคุกคามในสนามรบสูงมาก ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะมีระบบใหม่ๆ เช่น เอส สามร้อยห้าสิบ หรือ เอ็น เอ เอส เอ เอ็ม เอส ที่ทันสมัยมากขึ้นแต่หลายประเทศรวมถึงรัสเซียเองก็ยังคงเลือกใช้งาน SA-11 ต่อไปเพราะมีการอัปเกรดระบบต่างๆให้เหมาะกับสงครามยุคใหม่เช่นการติดตั้งระบบควบคุมแบบดิจิทัลเพิ่มความแม่นยำในการนำวิถีรวมถึงการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศแบบรวมศูนย์ ทำให้ SA-11 กลายเป็นระบบที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีต้นทุนในการปรับปรุงที่ต่ำกว่าการจัดหาระบบใหม่ทั้งหมด สำหรับราคาของระบบ SA-11 Gadfly ในปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นจำนวนหน่วยที่จัดซื้อระดับการอัปเกรดและบริการหลังการขายแต่โดยประมาณแล้วราคา หนึ่ง ชุดระบบซึ่งรวมรถยิงเรดาร์ควบคุมและระบบสื่อสารจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหากรวมค่าขีปนาวุธด้วยราคาจะเพิ่มขึ้นอีกโดยราคาขีปนาวุธแต่ละลูกจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เก้าแสน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่ม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีรายงานว่าบางประเทศได้จัดหาระบบ SA-11 หรือรุ่นที่คล้ายกันไว้เพื่อเสริมความมั่นคงทางอากาศ ระบบนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงจากภัยทางอากาศ เช่นฐานทัพสนามบินหรือพื้นที่สำคัญของรัฐเนื่องจากความสามารถในการตอบสนองที่รวดเร็ว และการเคลื่อนย้ายที่สะดวก ข้อได้เปรียบของ SA-11 ที่ยังทำให้ระบบนี้เป็นที่นิยมคือ การบำรุงรักษาที่ง่ายเมื่อเทียบกับระบบสมัยใหม่บางรุ่น และการฝึกอบรมที่สามารถทำได้ภายในระยะเวลาอันสั้นเพราะมีคู่มือและระบบสนับสนุนจากรัสเซียมายาวนาน นอกจากนี้ยังสามารถผสานเข้ากับระบบเรดาร์และควบคุมเป้าหมายจากประเทศอื่นได้หากมีการปรับแต่งอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามสิ่งที่ควรพิจารณา คือระบบนี้มีต้นกำเนิดมาจากเทคโนโลยีของยุคสงครามเย็น แม้จะได้รับการอัปเกรดแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องการต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากฝ่ายตรงข้ามที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ระบบการป้องกันตัวเองจากการถูกรบกวนสัญญาณหรือโดรนจู่โจมจากขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์อาจยังไม่เทียบเท่าระบบรุ่นใหม่ โดยรวมแล้ว SA-11 Gadfly ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่คุ้มค่าต่อการลงทุน โดยเฉพาะในประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศ หากมีการจัดการระบบอย่างเหมาะสม SA-11 ก็สามารถทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันชั้นกลางที่มีประสิทธิภาพสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Auto Trend หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ